ดีครับทุกคนวุ่นวายสตอรี่ channel นะจ๊ะ ว้าวทุกคนครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนมีอะไรตื่นเต้นและเซอร์ไพรส์มากทุกคนรอดูคลิปนี้ให้จบนะฮะคือวันนี้ตอนแรกจะไม่ถ่ายคอนเทนต์แล้วนะครับเก่งเอาข้าวสวยอะทุกคนมาอาบน้ำแล้วก็ตัดขนเพราะว่าตั้งแต่เกิดมาข้าวสวยไม่เคยตัดขนแบบเก็บทรงให้น่ารักเลยนะครับครั้งนี้มันคือครั้งแรกที่เก่งตัดสินใจมาแล้วจะไม่ถ่ายแล้วเพราะว่าเออเราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการอาบน้ำเยอะมากใช่ไหมแต่ว่าวันนี้มันไม่ได้จริงๆครับทุกคนเพราะว่านี่คือสภาพข้าวสวยหลังจากตัดขนเสร็จไม่คิดว่ามันจะน่ารักขนาดนี้ทุกคนถ้าพร้อมแล้วไปดู
กระเฉยมันยังจะน่ารักจังเลย
อีอ้วน วันเฉยเอ้ยเขาเฉยแล้วใช่อุ้ยอุ้ยมันกลมมากเลย <laughs> เขาสวยน่ารักจังเลยเฉยหันมาตรงๆหน่อยลูกเขาเฉยหันมาตรงๆหน่อยเร็ว
เขาเฉยน่ารักจังเลยอุ้ยเขาเฉย
ทุกคนดูนี่มันน่ารักมากเลยเนี่ยตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายคอนเทนต์แล้วนะครับแต่ว่ามันอดใจไม่ได้ทุกคนดูนี่สิน้องตัดน้องตัดขนครั้งแรกมันน่ารักมากเลยอ่ะอุ้ยเฉยน่ารักจังเลย
น่ารักจังเลยลูกน่ารักจังเลย
อู้ดูหน้าดิดูหน้าจิอุ้ย ดูนี่ทุกคนดูดูนะน้องกลมไปหมดเลยอ่ะกลายเป็นหมีขั้วโลกแบบจริงๆจังๆมากอะเขาสวยตอนนี้กลายเป็นหมีขั้วโลกแล้วล่ะลูกขอมือได้ปะ ปึกคือเก่ามึง <laughs> โอ้โอ้กลับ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 เดี๋ยวพากลับเดี๋ยวพากลับจะลูกเดี๋ยวพากลับเดี๋ยวพากลับดูหางอุ้ยหางมันคุหลูมากเลยอุ้ยเขาช่วยอีอ้วนเอ้ยดูหางนะครับทุกคนดูหางเหมือนไม้ปัดขนไก่เลยลูกอู้มันอุปูไปหมดเลยดูหางดูหางนี่ดูหาง
หางหนูเหรอ
ทำไมหนูน่ารักขนาดนี้
เขาเฉยเขาเฉยน่ารักจังเลยลูกอุ้ย
อีกัตซิล่าเด้อของเก่ง ดูสิดูหางนะทุกคนดูมันกลมมากเลยอะดูดิดูนี่แล้วดูหางแล้วดูขาสิ อุ้ย
อันนี้
นี่อุ้ยอีอ้วนอีอ้วนเลย
หนูเซ็กซี่จังเลยลูกอุ้ยกลับบ้านกันดีกว่า
กลับจริงๆแล้วทุกคนดูนี่อุ้ยมันแบบดูสิทุกคนมันอืมมันไม่รู้จะอะไรมาอู้หูแล้วสวยเอ้ย
จ้าจ้าจ้ากลับบ้านนั่นลูกนะ
A few moments later.
แม่ดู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 มันน่ารักแม่แม่เปิดเด้อ บอกว่ามันกลมคูรูเลยแม่แบบพระเจ้าตัดดีมากมันกลมคูรูเลย
ปั๊บวิตาหักสวยตาหักมากลมคูรูเลยกลมเลยเฉิดกลมคูรูเลยยาย
กลมบ่
สวยตาหักบ่ยายสวยตาหักบ่อุ้ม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 
อุ้ย
อีสวยก็กลมคูรูจังวะ
น่ารักวะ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 โอ้ยโอ้ยจับจับ
สวยสวยตาหักบ่ยายสวยตาหักบ่ ผัวก็ขึ้นรอดพ่อผัวใจเย็นๆนะอย่าเฝ้าขึ้นรอดนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยปุ๊บดัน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 เข้าไปโอ้ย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 แม่แม่แม่ดันดันมาเข้าไปดันมาเข้าไปไปก่อนดันมาเข้าไปก่อนดันมาเข้าไปก่อนดันเข้าช่วยเข้าไปดันเข้าช่วยเข้าไป
ช่วยช่วยตาหักบ่ยายช่วยตาหักบ่ ช่วยตาหักบ่ช่วยตาหักบ่
โอ้ยใจสิขาดแล้วคิดฮอดแม่คิดฮอดแม่เอาเข้าไปเอาเข้าไป
กูสิงานแต่พ่อนาทีบ่เนาะกลับบ้านเนี่ยนี่เนาะอึ๊บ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 โอ้ยกูไม่อยากเข้าเมียยายยายยายสวย สีบ่งามให้สวยงามหมดนาทีกันเอ้ย
เว้นกลับนะมันหลุเหมือนมันหลุว่ามันจะเข้าไหม เออ
อุ้ยเวรกรรมเนาะกูตายแท้ๆเข้าไปนี่กูตายกูตาย
แม่เบิดงานไม่ได้เอางานแม่หอมมากตอนนี้คือหอมมากนะทุกคน มึงเรียนอย่างของเบื้องดิเอาแม่แม่เร็วๆๆใจสีขาดใจสีขาด
โอ้ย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 เวรกรรมกูถึงมุนมุนแท้ๆกูมุนแท้
โอ้ยบ่ได้เข้าดอกบ้านนะ มันจะน่ารักเลยเด้อ เอาเอาแม่แม่แม่เร็ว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  ไอ้เร็ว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 หมุนหมุนไอ้หมุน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 ตาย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 ไอ้ยกเอาดัดดาเข้าไปแม่ดัดดาเข้าไปดัดดาเข้าไปดัดดาเข้าไปดัดดา เดี๋ยว เอาลงกันมา